สวัสดีค่ะ ยายกุ้งมาแล้วค่ะยายกุ้งจากสำนักข่าวนกกระจอก บอกนกกระจิบมารายงานคือเก่าค่ะ เนื่องด้วยเมื่อคืนนี้ค่ะ บอสกับซ้อเพิ่นก็กลับจากเที่ยวเนาะแล้วกับบอสกับซ้อเพิ่นก็แยกกันไปทำภารกิจของเพิ่นค่ะบ่พอเข้าพี่น้องค่ะคิดฮอดกันค่ะ โทรคอหากันค่ะ โอ้ย เอ็นดูคนคิดฮอดกันห่างกันบ่ทันได้พอคาว แล้วเพิ่นคิดเพิ่นคิดฮอดกันคอหากันเบิ่งแหน่พี่น้อง <laughs> บ่แม่นข้อยเว้าโพดเด้โพดโพดค่ะนะคะ โอ้ยอิสาคนมีความรักเด้เนาะ <laughs> ขอให้มีความสุขเด้อจ้าอุ้ยทั้งเบิ่งงานทั้งคุยกันพี่น้องอาค่ะเพิ่นคิดฮอดกันเพิ่นคิดฮอดกันห่างกันพันได้พอคาวค่ะพี่น้อง <laughs> ส่ำนี้ล่ะจ้าเอามาให้เบิ่งอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ยายกุ้งแหน่เด้อจ้า